หม่ำอะไรลูก หืม หมูก็หม่ำเลยเด้หนูหม่ำข้าวเลยเด้ หืมหนูหม่ำข้าวเลย หนูหม่ำแล้วยายก็หม่ำ ไปไหนคะมีแต่จะนอนทีนี้นะไม่ได้ไปแล้วค่ะนอน พักผ่อนตื่นแล้วค่อยเล่น หืม พอแล้วพึ่ง หม่ำแล้ว หืม หม่ำแล้วอีล่าหม่ำแล้วเด้ น้ำ พูดน้ำสิ น้ำ หนูกินข้าวแล้วก็หนูกินนมอีกเลยเด้ พูดสิ พูดเดี๋ยวฟังฟังยายพาพูดนี่แม่เรียกแม่ก่อน แม่ ฟังเสียงรถแม่มาหรือยัง แม่ตาลแม่มาหรือยังฟังแม่ แม่จ๋า แม่เรียกแม่ก่อน พ่อ พี่ Termtung เรียกเขาลูก แม่จ๋าแน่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  แน่ อันนั้นแน่แน่ อันนั้นนั่นน่ะ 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 จ้าเอ๋ก่อนลูกจ้าเอ๋ Termtem อยู่ไหนคะ เห็นแต่ตูดเน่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  เอาเรียกแม่ก่อนเรียกแม่จ้าเรียกแม่ก่อน แม่ตาล ไม่เลียไม่เลีย เออ อะดีใจก่อนดีใจก่อน อะดีใจก่อนก็ไม่ให้เลียไงสกปรกไง เออเออ